ไปดูขาโจนะครับกินเหล้าแล้วก็เสียงดังครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาเตือนครับแต่ว่าไม่พอใจก็เลยก่อเหตุทะเลาะวิวาทคว้ามีดนะครับไล่ฟันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับคุณผู้ชมสามารถจับภาพไว้ได้เป็นหลักฐาน นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับก็จะจับภาพชายหนุ่มนะครับถือมีดยาวเลยทีเดียวครับไล่ฟันหนุ่มอีกคนหนึ่งในซอยครับจากนั้นก็มีชาวบ้านมาช่วยกันห้ามแล้วก็แยกนะครับแล้วก็มีคลิปภาพจากมือถือที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้จะเห็นนะครับว่ากลุ่มชายหญิงเนี่ยช่วยกันห้ามอยู่นะครับโดยกับมีการเรียกชื่อว่าเกมยานะครับพอแล้วปล่อยมีดโดนมือมีดและมีดโดนมือแม่แล้วเห็นไหมนะครับแล้วกลุ่มคนดังกล่าวก็ได้มีการแยกตัวกันไปครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีหญิงคนหนึ่งครับประคองชายหนุ่มขึ้นมาแล้วก็ชายหนุ่มคนนั้นก็ล้มลงนะครับต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทภายในซอยบ้านสวนธีรบัณฑิต 6 นะครับหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจึงรีบไปตรวจสอบครับพร้อมกับตำรวจสืบสวนแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรมครับพบที่หน้าห้องเช่าเลขที่ 403/552 นะครับหมู่ที่ 5 มีร่างของนายพรชัยนิพลรำอายุ 36 ปีนอนดิ้นไปมานะครับแล้วก็ใบหน้าเนี่ยฟกช้ำนะครับที่โคนขาขวามีรอยของการถูกมีดคมหรือว่าโดนฟันมามีความยาวประมาณสัก 5 นิ้วได้นะครับเป็นแผลลึกถึงกระดูกเลยทีเดียวนะครับและนายพรชัยก็หมดสติกู้ภัยก็ต้องเรียกพยาบาลกู้ชีพของโรงพยาบาลชลบุรีครับเพื่อที่จะมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลชลบุรีต่อไป ที่เกิดเหตุครับก็มีรอยเลือดกองอยู่แล้วก็มีเหล็กที่หักอยู่กับพื้นห่างไปหน้าห้องเลขที่ 403/40 ครับมีโต๊ะนั่งแล้วก็มีขวดเบียร์วางอยู่บนโต๊ะและมีโทรศัพท์นะครับที่พยานระบุว่าเป็นของผู้ก่อเหตุตำรวจก็เลยได้ยึดไว้เป็นหลักฐานครับ จากการสอบถามนางสาวจันทิมานิพลรำอายุ 40 ปีหรือว่าเป็นภรรยาของนายนิพลรำครับก็ได้เปิดเผยว่ามีเรื่องกันมาก่อนกับคนที่ชื่อกันมาก่อเหตุฟันที่บ้านแต่ได้แยกกันไปครับแล้วก็คนชื่ออาร์มเนี่ยมาอีกครั้งหนึ่งมากับพวก3คนเพื่อที่จะมาต่อยครับในช่วงที่ต่อยกันก็มีรถจักรยานยนต์มาอีก1คันนะครับขี่มาจากทางหน้าบ้านซ้อนจักรยานยนต์กันมาแล้วก็ถือมีดมาด้วยความยาวมาถึงก็ฟันทันทีเลยครับหลังจากนั้นก็วิ่งหนีไปแล้วก็พากันขึ้นรถกระบะสีเขียวหลบหนีไป โดยก็มีทั้งพ่อแม่นะครับเข้ามาห้ามไว้ โดยพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็เปิดเผยว่าตอนแรกเนี่ยมีเรื่องกันก็คิดว่าเรื่องจะจบไปแล้วแต่ดันมาเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งคราวนี้ถึงกับเอามีดมาไล่ฟันกันเลยนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ทราบกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วนะเพราะว่ามีหลักฐานในส่วนของพยานแล้วก็โทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้เอาไปด้วยเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เนี่ยครับในที่เกิดเหตุแล้วก็จะติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปครับ